มีผู้หญิงหน้าตาไม่ดีมาชอบผมแล้วเขาบอกเพื่อนเขาทุกคนว่าเขาชอบผมบอกกระทั่งเพื่อนที่หน้าตาดีๆผมยังมีสิทธิ์ไปจีบเพื่อนเขาอยู่ไหมครับโอเคมีสิทธิ์ตามปกติไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะอ้าวงั้นครูติพูดอย่างนี้นะสมมุติเราไม่ได้หน้าตาโหดมากใช่ปะ แล้วเราไปบอกทุกคนว่าเราชอบไอ้น้องคนเนี้ยแล้วบอกผู้ชายทั้งโรงเรียนเลย นั่นเท่ากับผู้หญิงคนนี้เป็นของเราเลยคนอื่นไม่มีสิทธิ์จีบเหรอไม่ใช่ถูกว่าเนี่ยคือการคิดเที่ยงเราก็จีบตามปกติผู้หญิงแค่บอกว่าชอบเรา เออก็ชอบได้ปลื้มได้เราก็เข้าไปเล่นเฮฮากับเขาแล้วก็เล่นเฮฮากับไอ้หน้าเตะหน้าตาดีที่เป็นเพื่อนของเธอตามปกติเลยทุกคนก็เห็นว่าวางตัวเป็นเพื่อน และการเดินหน้า มันตอบสนองกันเองเข้าใจตรงนี้ปะอ่าหน้าตาดีหน้าตาดีเดี๋ยวมันก็ตอบสนองกันเองเกตตรงนี้นะไม่เกี่ยวว่าใครบอกไม่บอกนะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ที่แล้วกันเดินหน้าตามปกติอย่าถูกอย่าอย่าถูกผู้หญิงกระตุ้นหรือถูกผู้หญิง โยกโยนความคิดเราได้เพราะเมื่อผู้หญิงทำอย่างนั้นได้เท่ากับเราอ่อนแอแล้วพอเราอ่อนแอปุ๊บเนี่ยคำถามแบบเนี้ยไม่ไม่ได้ว่าขยี้ตรงๆแต่เพื่อให้เราเห็นนะ มีคำถามเนี่ยเราไม่มั่นใจเราเสียจุดยืนไปแล้วทำไม บอกไปหมดแล้วแล้วฉันจะจีบ บอกก็บอกช่างหัวแม่งมึงไม่สวยมึงอ้วนมึงน่าเกลียดมึงทุเรศกูไม่เอากูจะเอาอีนั่นสวยๆอย่างเงี้ยกูก็ไปบอกดิเฮ้ยเธอไปบอกคนอื่นว่าชอบฉันกูก็บอกมึงเลยว่ากูชอบอีนั่นอีขาวๆอีนมใหญ่ๆตรงนั้นอะ จบปัญหานี้ปะสำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากเท่านี้ผู้ชายแม่งมีจุดยืนคมๆหน่อยเว้ย ผมขอบอกตรงๆครับก่อนมีใหม่โอเคขอบคุณเมนนี้มากๆอ่ะครูติจะขยายความเพิ่มเติมในแบบที่เราเนี่ยพิมพ์มาเนี่ยไม่ผิดนะแต่ครูติจะขยายเพิ่มเติมให้สองข้อนะข้อแรกถ้าการบอกตรงๆอ่ะบางทีเจอผู้ชายหัวร้อนผู้หญิงมีอันตรายปะมีอันตรายทันทีนึกออกมาเพราะไม่มีใครปกป้องเธอเธอเลือกผู้ชายที่แข็งแกร่งกว่าเธอแล้วเหนือกว่าเธอแล้วมา มาปกป้องเธอแต่ไปบอกอย่างนั้นกลายเป็นผู้ชายคนนั้นจะทำร้ายเธอแทนนี่สำหรับข้อแรกทำไมผู้หญิงถึงไม่พูดตามตรง ข้อที่สองถ้าเราไม่ได้ทำร้ายเธอหรือผู้ชายไม่ได้ทำร้ายเธอ ผู้ชายคนนี้เสียใจเฮิร์ตแล้วไปจากเธอปะ ไปจากเธอแล้วใครปกป้องเธอแล้วเธอจะรู้ได้ยังไง ว่าผู้ชายคนใหม่จะเอาเธอแน่นอนก็ต้องรู้แล้วว่าผู้ชายคนใหม่เอาแน่นอนชัดเจนมีเซ็กแล้วทุกอย่างเดิมพันแล้วเข้าขากันได้สุดๆแล้วจึงชัดเจนว่าฉันจะไปแล้วนะมาบอกความจริงทีหลัง เก็ตที่ครูติพูดไหมมันคือ ถ้าเราคิดในด้านของมนุษย์ทั่วไปธรรมดาเนี่ยเฮ้ยมันมีกฎเกณฑ์ทำไมไม่บอกก่อนไม่มีศีลธรรมไม่มีอะไรธรรมชาติไม่ได้สนศีลธรรมขนาดนั้นเข้าใจที่ครูติพูดใช่ไหมถ้าผู้หญิงพูดมันมีแต่ตอบคำถามครูตินะถ้าผู้หญิงพูดผู้หญิงเสียผลประโยชน์ปะ ถ้าผู้หญิงเสียผลประโยชน์ตอบพร้อมกันนะผู้หญิงเสียผลประโยชน์ถูกไหมทำไมผู้หญิงต้องพูดมันมีแค่นี้นี่คือธรรมชาติที่เดินขึ้นแบบนี้เก็ตนะฉะนั้นฟันธงตรงนี้ว่าอย่าไปหวังความจริงจากปากผู้หญิง แต่เราจงดูศักยภาพและพฤติกรรมที่เปลี่ยนไปโอเคผู้หญิงเริ่มมีใหม่แล้วไม่กูพัฒนาตัวเองกูก็ต้องทำใจว่าเดี๋ยวผู้หญิงจะไปแล้ว เก็ตตรงนี้ปะแต่ข้อที่สามถ้าเราเข้มแข็งมากพอแบดมากพอมีจุดยืนมากพอ ผู้หญิงจะไม่ไปอยู่ดีเพราะอย่าลืมนะ เรามาเป็นเจ้าของก่อนในระดับแรก คนที่มาทีหลังมันจะไม่คุ้มที่จะไปถ้าเราไม่ได้ปล่อยให้ละเลยเกินไป หลายเคสบางทีเรา จัดได้กันได้ก็ พ้นปลอดภัยแต่ครูติไม่แนะนำข้อนี้เพราะว่า แนะนำที่ข้อหนึ่งมากกว่าว่าเราพัฒนาตัวเองผู้หญิงไปโอเคไม่ไม่ภักดีไม่ศิราบทรยศกบฏแล้วปล่อยไปเราพัฒนาตัวเองหาใหม่ แล้วก็ยังคงคุยกับเธอหยอดกับเธอเหมือนตามปกติเหมือนรักกันเหมือนเดิมแต่ไม่เคยแต่ไม่ได้รักกันแล้วนะและให้ผู้หญิงเห็นว่ามีผู้หญิงคนอื่นมาเทคตรงนี้ไปทั้งหมดแล้วได้ประโยชน์ที่เราสร้างและพัฒนาทั้งหมดไปคาตาให้เสียใจจนตัวสั่นทำอะไรไม่ถูก การแก้แค้นอย่างเงี้ยบอกเลยว่าสุดเราก็ได้ประโยชน์ผู้หญิงแม่งก็รู้สึกเสียดายสะใจทั้งสองฝั่ง ทั้งทั้งสองด้านของเราเก็ตนะสำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุย สมมุติเราเจอสไตล์แล้วเนี่ยเรามีเสื้อธรรมดาสักห้าตัว แล้วเสื้อราคาสูงสักหน่อยสำหรับเราเนี่ยสักหนึ่งตัวอ่าราคาสูงสักหน่อยสำหรับเราเนี่ยต้องต้องดูนะเช่น บางทีหมื่นหนึ่งมันคือราคาสูงสำหรับเราสำหรับบางคน หนึ่งพัน คือราคาสูง ไม่เหมือนกันเราอยู่กันคนละระดับรายได้ในแต่ละคนนะทีนี้มาดูลูกศิษย์ครูติมีหลายระดับชนิดไปต่อ มีธรรมดาสักห้าตัวแล้วก็ราคาสูงขึ้นมาสักโดดสักตัวหนึ่ง เวลาเข้าสังคม ใส่ราคาเนี่ยราคาสูงออก ใส่ธรรมดาปนปะปนกันไปทำให้คนเห็นว่าเฮ้ย เราก็ธรรมดาติดดินได้ไม่ได้เวอร์ตลอดไม่ได้ติดแบรนด์เนมตลอด แต่เราก็มีการละเทศะและการลงทุนในตัวเองด้วยนะเว้ยเฮ้ยนั่นหมายความว่าคนนี้ผ่านคนนี้ taste ดีคนนี้ดูแลตัวเองดี get ปะแต่อย่างที่บอกว่าเสื้อผ้า จะเป็นยังไงภายนอกจะเป็นยังไงพวกที่เป็นเสื้อผ้าทั้งหมดเป็นยังไงเนี่ยนั่นมันแค่ระดับหนึ่งแต่ไม้แขวนที่สวยงามจะเบิ้ลเสื้อผ้าให้เจ๋งขึ้นหุ่นที่ดีจะขับเสื้อผ้าให้เจ๋งขึ้นอีกหรือพูดในกลับกันก็คือ เสื้อผ้าที่เจ๋งจะทำให้หุ่นเราที่สร้างมามันเจ๋งขึ้นกว่าเดิม get อะมันจะส่งเสริมกันใน ซี โอ เอส ข้อที่หนึ่งอะเรื่องรูปลักษณ์มันจะมีปนกันก็คือ มีเสื้อผ้าข้อหนึ่งแล้วก็เรื่องหุ่นร่างกายอีกข้อหนึ่งการแต่งตัวกับร่างกายนะ เนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกัน ในต้นคลิปฉบับนะต้นฉบับคลิปนี้ก็คือ ทดลองจากราคาถูกจนเจอสไตล์ที่ใช่ค่อยอัพราคาขึ้นส่วนในคลิปนี้ เราเจอสไตล์แล้วแต่เอาแบบราคาธรรมดาห้าตัวและราคาสูงหนึ่งตัวปะปนสไตล์สัก สองสาม สไตล์เราจะ get เราจะเจอตัวตนของเราและเมื่อเราเจอตัวตนเราจะมั่นใจและเมื่อมั่นใจผู้หญิงจะรับพลังงานตรงนี้ได้และเมื่อผู้หญิงรับพลังงานตรงนี้ได้เขารู้สึกมั่นใจไปกับเรา และการคบหาการเดินหน้า ผู้หญิงจะรู้สึกปลอดภัยในความสัมพันธ์ นะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับลุย ผมชอบใส่สไตล์ยาจกเพราะกลัวคนยืมเงินโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆอันนี้ถูกต้องไม่ผิดนะแต่ครูติเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งคือ มันต้องเทรดและชั่งน้ำหนักกันนะระหว่างเราแต่งตัวไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เพราะว่ากลัวคนยืมเงิน แต่หนึ่งในนั้นมันจะทำให้เราดูไม่ดีสูญเสียโอกาสที่จะดีลงานกับคนเจ๋งๆขึ้นไปอีก ถ้าเราแต่งตัวน่าเชื่อถือ เวลาไปซื้อขายของ เขาอยากจะดีลกับเราไหมเวลาไปคุยกับคนนู้นคนนี้คนนั้นเนี่ยเขาอยากจะดีลกับเราเพิ่มไหมโอกาสที่เราจะได้ตรงนั้นมีไหม มีแต่เราดันไปแต่งตัวที่ไม่เจอกาลเทศะแล้วดูสไตล์ยาจกทำให้เราสูญเสียมูลค่าตรงนั้นปะโอกาสที่เราจะรวยขึ้นแบบก้าวกระโดดหายไปปะ นั่นแหละที่ครูติพูด ที่ครูติกำลังจะบอกและอย่างที่บอกว่าเอ้ยมันก็แค่ภายนอก มนุษย์ตัดสินคนจากภายนอกก่อน อย่าข้ามขั้นตอนนี้นี่คือสัญชาตญาณของมนุษย์ และตัวเราเองถ้าไม่ได้ไบแอดเกินไปไม่ได้อคติเกินไปเราก็ตัดสินคนอื่นที่ภายนอกเช่นกันแต่งตัวอย่างเงี้ยแม่งจะขโมยของก็บอกว่า โอ้ยแต่งตัวแบบนี้ เขาไม่อันตรายหรอกกูนี่แหละอันตรายสำหรับเขากูยาจกว่าเขาเขาต้องระแวงกู เห็นไหมคนเราตัดสินจากภายนอกทั้งสิ้นนะสำหรับคลิปนี้ ครูติก็ฝากไว้ชั่งน้ำหนัก ว่าเฮ้ยเราจะสไตล์ยาจกต่อไปไม่ได้พัฒนาตัวเองแล้วใช้ข้ออ้างที่ว่ากลัวคนยืมเงินกับกูพัฒนาตัวเองขึ้นมาแล้วกูก็ไม่ได้ให้ใครยืมเงินอยู่ดี เวลาคนถามว่ายืมเงินถ้าจิตแกร่งพอซึ่งครูติให้ฟันธงตรงนี้เลย มีแต่กูไม่ให้ทำไมกูต้องให้เปลี่ยนใหม่เป็น นี้ด้วยนะสอนการเงินอ๋อถ้าเงินขาดบริหารแบบนี้สิแบบนี้สิอ๋อที่บ้านส่งเยอะเกินไปหยุดส่งแบบนั้นสิ แล้วมันจะยืมเงินเราไม่ได้พอยืมเงินปุ๊บให้ทำบัญชีมาแล้วเราบอกว่าเราต้องปรับตรงไหนบ้าง จบแก้ปัญหาการเงินให้มันเก็ตตรงนี้นะอ่ะลุยกันต่อไปชั่งน้ำหนักให้ดีนะ มันจะมีคนแปลกๆทำแบบเดิมๆแต่หวังสิ่งใหม่ที่ดีกว่าแค่เปลี่ยนนิดเดียวผลลัพธ์ก็ต่างแล้วโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆถูกต้องนะบางคนบอกว่าเอ้ยอยากจะมีชีวิตที่ดีขึ้นอยากจะมีอนาคตที่ดีขึ้นแต่บอกว่าเฮ้ยให้หยุดทำสิ่งนี้นะแล้วทำสิ่งนี้เด้เปลี่ยนแค่นี้เดียวนะไม่ไม่ทำกูจะเอาแบบเดิมกูจะกินแบบเดิมกูจะเที่ยวแบบเดิมทุกอย่างเหมือนเดิมเลยแต่ทุกอย่างเหมือนเดิมนะแต่กูอยากรวยขึ้นแล้วมันจะรวยขึ้นยังไงในเมื่อเราไม่ได้เปลี่ยนไลฟ์สไตล์เลยอะบางคนอะอย่างที่ครูติบอกว่าอ่ะลองไปจับดูนะ วันวันหนึ่งอ่ะเราใช้จ่ายไปกับค่าอะไรค่าใช้จ่ายอะไรบ้างอ่ะจดออกมาบางทีอาจจะเจอแบบเฮ้ย ค่าสมัครเขาเรียกนะค่าสมัครทางออนไลน์แบบว่าเป็นรายเดือนอะอะไรพรีเมียม Netflix หรืออะไรแบบเนี้ยเฮ้ยเออมันมันใช้เงินเท่าไหร่ต่อเดือนเฮ้ยโอ้สามสี่รายการเลยเว้ยตัดออกสามเหลือไว้แค่สองหรืออาจจะเหลือแค่หนึ่งเอาแค่นี้อันนี้สำคัญสุดฉันเลือกอันนี้ ลดค่าใช้จ่ายได้อะบางทีมันแค่หลักร้อยหลักไม่กี่ร้อยมันจะทำให้เราเหลือ และที่ครูตีบอกว่าเวลาที่เราเหลือไม่ใช่เหลืออย่างหนึ่งแล้วไปใช้กับอีกอย่างหนึ่ง เคยได้ยินสุภาษิตนี้ไหมที่เรียกว่า ถ้ากูไม่สูบบุหรี่นะ ป่านเนี้ยกูมีเบนซ์ขับกูมีปอร์เช่ขับแล้วอ่าถ้ามึงไม่สูบบุหรี่นะถ้ามึงไม่สูบบุหรี่นะป่านเนี้ยเนี่ยคำนวณบุหรี่ออกมาเนี่ยมึงซื้อปอร์เช่ได้คันละสี่สาห้าล้านเนี่ย อ่า อ่าไม่เล่นหวยมึงซื้อได้นะ แต่คนนั้นถามกลับมามึงมึงสูบบุหรี่ไหมอ๋อไม่สูบมึงเล่นหวยไหมไม่เล่นไหนปอร์เช่มึง ใช่ ไม่สูบไม่เล่นไม่อะไรแต่เสือกเอาทะลึ่งเอาเงินไปใช้อย่างอื่นหมดอยู่ดี ก็ไม่ต่างกัน มันคือความอดทนไงความอดทนมันมีสองขั้น อดทนเพื่อหา active income อดทนเพื่อลงทุนต่อเพื่อเป็น passive income คนส่วนใหญ่อดทนแค่ระดับเดียว active income เท่าที่มีแล้วไม่ยอมลงทุนต่อยอดความรู้เพื่อหาเงินเพิ่ม ไม่ยอมลงทุนต่อยอดเงินเอาเงินต่อเงินเพื่อให้เงินมันทบต้นไม่ ฉันจะแค่ทำงานหาเงินแล้วพูดตรงๆนะ และเสพติดชีวิตดราม่าชีวิตความเป็นเหยื่อชีวิตความไม่ประสบความสำเร็จแล้วได้บอกว่าโทษรัฐบาลโทษเศรษฐกิจโทษหาเหวบลาบลาบลาไปเรื่อยโดยที่ไม่ดูว่าเฮ้ยใช้เงินไม่หมด เอ่อใช้เงินใช้เงินหมดไม่ยอมเก็บไปเองเก็ตตรงนี้นะมันมันไอเรื่องการเงินนี่มันคือกฎแห่งกรรมแบบโดยตรงเลยมันเป็นการกระทำของตัวเราเองเลย เรามีค่าแรงเท่าไหร่มีรายได้เท่าไหร่เนี่ย พูด แค่ สิบเปอร์เซ็นต์ แยกออกมาเก็บไว้หลายคนเดี๋ยวจะเถียงอีกว่ามันไม่ได้มันตึงมือแล้วครับครูมันตึงมือแล้วค่ะครูมันไม่ได้จริงๆเมื่อก่อนตอนรายได้น้อยกว่านี้ เราอยู่ได้ไหมได้พอรายได้ขยับขึ้นมาทำไมถึงใช้หมด เมื่อก่อนอยู่ได้ด้วยรายได้เท่านั้น เมื่อรายได้เพิ่มขึ้นมาอีก สามพัน ต่อเดือน ทำไมตรงนั้นถึงไม่ไปเป็นเงินเก็บว่าถามแค่นี้ ใช้หมดเพราะอัพไลฟ์สไตล์ขึ้นมาทันทีแต่ไม่ยอมลงทุนนี่ก็คือการเดิมพันที่เรียกว่า เราทำไปเรื่อยเหมือนหลายๆคนอ่ะขึ้นหลักหลายหมื่นหลักแสนก็ไม่เหลือใช้หมดอยู่ดีและเมื่อวันหนึ่งอาชีพเปลี่ยน megatrend เปลี่ยน อุตสาหกรรมเปลี่ยนก็กลับกลายเป็นคนจนตกงานหมดเนื้อหมดตัวอยู่ดี เก็ตนะสำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้ เปลี่ยนแค่บางสิ่งเล็กๆและการทบต้นมันจะช่วยให้เราหลุดจาก ไอ้ไอ้การที่เราเป็นหนูถีบจักรหรือสนามแข่งหนูที่แข่งวนทุกวันปั่นไฟให้เจ้านายปั่นไฟให้ระบบทำงานให้คนนู้นคนนี้ไปนั้นแต่ไม่เคยเก็บให้ตัวเองเลย เข้าใจตรงนี้ถ้าเราไม่ยอมแลกนะ เมื่อไหร่ได้อิสระถ้าเราไม่ยอมแลกเมื่อไหร่ได้สิ่งที่เราต้องการ ถามว่าใช่ไอ้สิ่งเล็กๆที่เราต้องการกระเป๋า ความสุขระยะสั้นการเที่ยวระยะสั้นใช่มันได้ความสุขได้ชีวิตได้เที่ยวได้อะไรใช่ แต่ระยะยาวบ้านล่ะเป้าหมายใหญ่ๆล่ะการเที่ยวต่างประเทศล่ะการทำโปรไฟล์ดีๆการทำให้ชีวิตตัวเองมั่นคงที่สำคัญรู้ป่ะคืออะไร การที่สร้างความรู้สึกว่าฉันปลอดภัย ฉันปลอดภัยอ่ะใครอ่ะตอนนี้ครูตีกล้าอ่าการันตีหลายคนรู้สึกนะมีบ้านนะที่ยังผ่อนอยู่มีรถที่ยังผ่อนอยู่ไหมใช่บ้านใหญ่รถใหญ่ดูดี ร้อนรนไหมล่ะว่าเฮียกูจะที่ไหนผ่อน เก็ตปะแต่ตัดดูนิดนึงนะ ครูตียกตัวอย่าง สมมติรถคันหนึ่งอ่าราคาสักสามล้านอ่ะรถคันใหญ่ที่ดูเท่ๆซะหน่อยนะ เอาเงินไปดาวน์มาสักห้าแสนผ่อนมันสักสองล้านห้ากู้สองล้านห้า อันเนี้ยมันทำให้เราร้อนรนอยู่ตรงนี้ ลองคิดกระบวนการย้อนกลับนะห้าแสนนั้นฉันไม่ดาวแล้ว ฉันเอาห้าแสนนั้นอะไปซื้อรถญี่ปุ่นแบบมือสองซื้อสดเลย ทุกวันนี้เรานั่งสบายใจในรถนะ ในบ้านที่เราดาวหลังใหญ่สิบล้านฉันดาวไปสองล้านเอาสองล้านมาซื้อ ทาวน์เฮาส์เงินสดเลยหรือคอนโดเงินสดแล้วไม่ต้องผ่อน ไม่มีธนาคารเป็นเจ้านายคุมเราอีกทีนึง เย็นใจปะล่ะนี่แหละคือความสงบใจของการเงินที่จัดการมาแล้วอย่างดีส่วนคนที่ยังไม่ได้หาเรื่องใส่ตัวฟังคลิปนี้ซ้ำๆและอย่าทะลึ่งไปหาเรื่องใส่ตัวจัดการการเงินให้ดีทุกอย่างเราจะได้อิสรภาพคืนมา อิสรภาพมันมีราคาที่ต้องจ่ายลุยกันต่อ ชอบคลิปสอนทำธุรกิจครับโอเคขอบคุณเมนนี้มากๆอาทีนี้มาครูติสอนเกี่ยวกับเรื่องการทำธุรกิจเปิดช่องแล้วก็ทำผ่านออนไลน์การสร้างตัวตนเพื่อให้เงินวิ่งเข้าหางานวิ่งเข้าหานะครูติยกยกตัวอย่างเช่น สมมุติผู้ชายสักคนหนึ่งหุ่นดีๆหน่อย แล้วไปเต้นบ้างไปทำอะไรปัญญาอ่อนบ้างนู่นนี่นั่นบ้างทำให้มันดูไม่น่าเกลียดถูกป่ะ แล้วเขาทำให้เขามีชื่อเสียงป่ะมีชื่อเสียงแบบเปิดหน้า แล้วเมื่อมีชื่อเสียงมาเปิดหน้ามีคนตามไม่ต้องเยอะเจ็ดแปดหมื่นเท่านั้นพอไม่ต้องเป็นต้องหลักแสน ไปหางานรีวิวตามกลุ่มได้ไหมตามกลุ่ม Facebook ตามกลุ่ม influ คลิปหนึ่งห้าพันเจ็ดพันหมื่นหนึ่งทำได้ไหมนี่เห็นนะหาเงินจากการขี้ไอ้แค่มึงเต้นเต้นแค่มึงทำอะไรปัญญาอ่อนนี่หาเงินได้นะแต่ว่าสิ่งต้องทำคือ ไปจ่ายราคาในการปั้นหุ่นเพื่อให้การเต้นของเราแม่งดูไฮดูมีมูลค่าผู้หญิงสนใจผู้ชายสนใจเกย์สนใจเก็ตตรงนี้นะอาทีนี้ไปต่อ มีเพิ่มเติมอีกเช่นสมมุติเราเคยขายของ ขายของออนไลน์ได้ ยิง ad เป็น เราสามารถจะเปิดช่องสอนคนยิง ad ได้ไหม ปักตะกร้าแล้วยิง ad คลิปที่ประสบความสำเร็จในการขายได้ไหม สมมุติเรายิง ad ไปสักหนึ่งพันกำไรเพิ่มขึ้นมาอีกพันหนึ่งก็เป็น สองพัน หาแค่ ad พันหนึ่งเหลือพันหนึ่งเนี่ย เฮ้ยเราสามารถสอนคนอื่นได้ไหมเมื่อเราทำธุรกิจนั้นเป็นสอนคนอื่นได้ไหมเราอยู่ในแอปอื่นแพลตฟอร์มอื่น เราสามารถที่จะสอนคนใช้แพลตฟอร์มนั้นๆได้ไหม สามารถสอนได้แล้วเมื่อสอนได้ เราสามารถชาร์จค่าคอร์สชาร์จค่า coaching ชาร์จค่าความรู้ของเราได้ปะ ได้ เราสอนสิ่งที่มหาลัยไม่มีสอนเราสอนสิ่งที่คนอยากจะ specialist ทางด้านนั้น ที่เขาอยากจะเรียนรู้ get ตรงนี้นะอ่ะเหมือนเดี๋ยวครูติยกตัวอย่างเช่นอ่ะตัวครูติเองทำเกี่ยวกับธุรกิจรถยนต์มือสองก็คือขายรถมือสองกับรถยนต์ให้เช่าใช่ไหม ครูติเป็นนี่ ทั้งอะไรที่มันเป็นความลับทั้งหลายในธุรกิจนี้ครูติรู้ซื้อซ่อมป้องกันนู่นนี่ทุกอย่างรู้หมดถ้าให้เราไปเริ่มเองอ่ะให้เราไปเริ่มเองเรางงปลาปลาเราเริ่มได้ไหมไม่ได้แต่ถ้ามาถามที่ครูติซึ่งครูติชาร์จค่าความรู้อยู่แล้ว ทำอันนี้นะสอง สาม สี่ ห้าเริ่มภายในแค่ไม่กี่วันเริ่มธุรกิจนี้ได้เลยแล้วมันคืนทุนภายในปีสองปี get ไหมแล้วจะรู้ความเสี่ยงทุกอย่าง ก็ต้องเรียนกับคนที่ทำแล้ว เฮ้ยประมูลรถซื้อยังไงดูรถยังไงเอามาขายยังไงบวกราคายังไงตั้งราคายังไงจัดการราคาขนส่งอะไรยังไงความเสี่ยงยังไงรู้ไหมรถยนต์มือสอง ก็สามารถปั้นพอร์ตได้แล้ว get ป่ะเออนี่นี่นี่ มันคือการแพ็กเกจข้อมูลแล้วก็ขายออกไป อย่างปัจจุบันนะครูติก็ทำเกี่ยวกับเรื่องการสอนทำ TikTok แบบที่ครูติทำเนี่ยเต็มๆอยู่ get นะก็ถ้าใครที่ต้องการไปต่อเกี่ยวกับเรื่องการ เปิดช่องทำ TikTok หาช่องทางหาตัวตนตัวเองให้เจอ นะสร้างเงินสร้างงานให้วิ่งเข้าหาเราเราไม่ต้องไปง้องานใครไปลุยต่อในคอร์ส TikTok ได้เลยราคาปัจจุบันอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์แอดบนโปรไฟล์ครูติและเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส TikTok โอนชำระ แปดพันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทันที สำหรับคลิปนี้ครูติก็ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับลุยกันต่อไปอ๋อแล้วก็จะมีสอนเพิ่มเติมนะ ในท้ายคอร์ส นิดๆอยู่แล้วว่าการทำคอร์สเพิ่มเติมทำยังไงสรุปข้อมูลออกมาเป็นแพ็กเกจตรงเนี้ยเพื่อจะตั้งราคาขายทำยังไงครูติก็มีสอนไว้ให้แล้วลุย ครูติมาแนวธุรกิจหน่อยโอเคขอบคุณเวนนี้มากๆท่องไว้นะพร้อมๆกันนะตั้งแต่ต้นคลิปเลย ทุกคนอยู่ในธุรกิจเดียวกันคือธุรกิจการดึงความสนใจจากผู้คนพูดพร้อมกันนะ ดึงความสนใจคือลูกตาผู้คนให้มันอยู่ในให้มาอยู่ในหน้าจอของเราแล้วมีหน้าเราออกไป แค่นั้นอะ ขายพ่อค้าใส่ขายซาลาเปาจะขายได้ผ่านออนไลน์คือต้องดึงตรงนี้ขายก๋วยเตี๋ยวดึงตรงนี้ ขายกาแฟดึงตรงนี้ ขายอาชีพการงานการ train การปรับบุคลิกการขายเสื้อผ้า ดึงผ่านตรงนี้หมด เป็นวิศวกรแม้แต่องค์กรใหญ่ๆแม้ว่าจะเป็นรัฐเอกชนหรือใหญ่แค่ไหนก็ต้องอาศัยผ่านช่องทางนี้ในการดึงความสนใจว่าฉันจะประชา ภาษาโบราณนี่เนี่ยประชาประชาประชาสัมพันธ์ออกไปยังไงจริงๆก็คือการโฆษณาและการ ออกไปชนหน้า หน้ากับลูกค้าถ้าในในนามของครูตีคือเราออกไปชนหน้าลูกศิษย์เรา นึกออกไหมเข้าใจไหมอ่าตั้งตัวขึ้นมาเป็นครูแล้วก็ชนหน้าลูกศิษย์เราเลยคือถ้าพูดครูตีก็ผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งนะเว้ยที่แบบก็ก็โนเนมอะเมื่อก่อนก็ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรแล้วกูก็แบบอ้าวกูก็ห้าวอ่ะแล้วกูก็ตั้งตัวเองขึ้นมาเป็นครูอ่ะแล้วกูก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนตอนนี้มันมัน professional ไปแล้วนึกออกไหม เนาะนี่แหละมันคือธุรกิจดึงความสนใจและครูติจะบอกให้ขยี้ที่เป็นความลับที่ครูติสอนในคอร์สสอนทำ TikTok เลยนะเว้ย เมื่อฟังให้ดีนะซึ่งซึ่งครูติไม่ทำแต่ฟังให้ดี เห็นเห็นหน้าครูตีไหมถ้าครูตีบอกว่าใช้ครีมตัวเนี้ย แล้วปักตะกร้าไว้เราอาจจะไม่ได้ซื้อตรงๆแต่คิดว่ามีคนซื้อไหมซึ่งครูตีไม่ได้ทำธุรกิจนั้นนะมีคนซื้อถูกปะ ทันที เก็ตตรงนี้ปะแต่ซึ่ง ธุรกิจปัจจุบันครูตีคือขายคอร์สขายข้อมูลความรู้ direct เลยทำให้ครูตีไม่มีอิทธิพลจากสปอนเซอร์มาเปลี่ยนความคิดครูตีพูดได้เคลียร์มากกว่าแต่ get ไหม ว่าเอ้ยชัดฉันขายสกินแคร์ฉันขายเสื้อฉันขายสร้อยฉันขายเครื่องประดับมีคนซื้อไหมคิดว่ามีคนซื้อไหมมีครูตีว่าอันนี้เดียอันนี้ดีอ่ะมันจะต้องมีแฟนคลับหรือคนที่โอเคแล้วเชื่อตามครูตีและครูตีมั่นใจว่ามันดีจริงๆนะซึ่งครูตีก็ใช้แค่ตัวเดียวนะ ก็ซื้อตาม รู้ว่า key สำคัญอีกอันหนึ่งคือ ก่อนจะขายของขายตัวเองให้ได้ก่อนเมื่อคนชอบเรา จะบอกอะไรเขาก็ซื้อ key สำคัญมากๆสำหรับคลิปนี้ครูตีฝากไว้เท่านี้นี่คือวิธีการผลิตเงินหลักล้าน หลักสิบล้านก็ทำได้นะหลักแสนหลักแสนต่อเดือนนี่ชิวๆนะจะบอกให้ ต้องการเรียนรู้เพิ่มเติมไปลุยต่อในคอร์สครูตีสอนทำ TikTok ราคาปัจจุบันอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทต้องการสมัครคลิกลิงก์ไลน์และบนโปรไฟล์ครูตี แล้วเข้าไปบอกต้องการสมัครคอร์ส TikTok โอนชำระ แปดพันห้าร้อย บาทเข้าเรียนได้ทีในนั้นมีความลับมี key สำคัญหลายอย่างที่ครูตีไม่ได้พูดหน้าช่อง เราจะได้ยินแค่เฉพาะ ในนั้น เท่านั้นลุย